รถสวยๆ คันนี้ เอฟ ซี เดินทางมาจากใจกลางเมือง น่าจะเป็นแถวทุ่งครุค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ถามลูกค้าเลยว่าลูกค้ามาจากที่ไหน แต่บอกเลยว่าเดินทางเข้ามาที่โชว์รูมของเรามิตซูพระนครสาขาสายไหม และมาจองรถกับเซลล์ตัวน้อยเซลล์มิ้นนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้พี่โอแต่งสวยแค่ไหนไปค่ะ รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้ง อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เซลตัวน้อยด้วย และใครที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้แอดไลน์มาได้เลยค่ะ สามารถจองออนไลน์แล้วก็สามารถรับรถถึงหน้าบ้านได้เช่นกัน เดี๋ยวน้องมิ้นจะมีรถสวยๆจาก เอฟ ซี จังหวัดอุดรนะคะ และไปส่งให้ถึงหน้าบ้านด้วยรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ ส่วนคันนี้นี่ต้องขออนุญาตขอบคุณนะคะ เจ้าของรถมากๆเลย ถ้าไม่มีลูกค้านะคะ ตัดสินใจจองและซื้อรถกับเซลล์ตัวน้อย ก็จะไม่มีคลิปรีวิวรถสวยๆ มาให้ลูกค้าที่น่ารักในช่องของน้องมิ้นได้รับชมกัน ดังนั้นฝากเป็นกำลังใจและก็ฝากอุดหนุนเซลล์ตัวน้อยด้วยนะคะ นี่คือ Xpander HEV ค่ะ สีขาวมุก เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท และใครที่บอกว่าน้องมิ้นเขียวเหนียวซับมีอีกไหม มีให้ดูอีกไหมรถเดิมๆตากล้องหมุนไปด้านหลังพรีเซนเตอร์สุดหล่อยืนเท้าชเอลอยู่ นั่นคือเขียวเหนียวซับค่ะทุกคน และถัดไปจากสีเขียวตากล้องหมุนไปนี่ นี่คือสีบรอนซ์เงินค่ะ เห็นไหมคะ จอดข้างกันเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยนะว่าไหนเขียวอันไหนบรอนซ์เงินนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้มีให้เลือกตั้ง ห้า สีด้วยกันใครชอบรุ่นสีอะไรก็สามารถที่จะเข้าไปเลื่อนดูคลิปรีวิวน้องมิ้นได้เลย และมาคันนี้ค่ะ พี่โอนะคะ เลือกตกแต่งอะไรกันบ้าง ด้านบนคันนี้ พี่โอดีไซน์นะคะ โลโก้ฝากระโปรงใส่เข้าไปด้วยให้เห็นคำว่า Xpander Cross แบบนี้เลย ฟอนต์นี้สวยมากๆนะ และเป็นฟอนต์ที่น้องมิ้นชอบติดมาก กระจังหน้าค่ะ บ้านนี้นะคะ เลือกกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Advanced Dynamic Shield ค่ะ มีรูระบายอากาศที่ชัดเจนแบบนี้ พร้อมกับนี้ ลูกค้าน้องมิ้นทุกบ้านนะ ติดกล้องรอบคันหมดเลยค่ะ มีทั้งด้านหน้าหูกระจกซ้ายขวารวมถึงด้านหลังข้อดีคือ ไม่ไปยุ่งกับประกันไฮบริดของลูกค้า แถมยังได้ในส่วนของความปลอดภัยเวลาเราเข้าช่องจอดที่เป็นพวกมุมอับเนี่ยสามารถช่วยได้ดีมากๆเลย น้องมิ้นก็ติดตั้งให้กับรถตัวเองเช่นกันค่ะ และด้านล่างคันนี้ตะดานพี่โอนะคะ เลือกชุดแต่งอยู่นานมากๆนะคะ ว่าอันไหนสวยน้องมิ้นบอกเลยสีขาวแต่งกับชุดแต่งอะไรก็สวยไฮไลท์แบบไหนก็สวยแต่พี่โอบอกว่าคันนี้พี่เลือกเป็นไฮไลท์สีบรอนซ์เงินละกันน้องมิ้นนี่มาพร้อมกับไฟ daylight แบบนี้นี่คือชุดแต่งวิชั่นใครที่ชอบชุดแต่งแบรนด์ไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย และเดี๋ยวไปดูด้านข้างของชุดแต่งค่ะ ด้านข้างคันนี้ค่ะ ซุ้มล้อมีมาให้จากโรงงานแล้วค่ะสำหรับรถ Xpander Cross เท่านั้นที่จะได้ความหล่อเท่ครบองค์ประกอบพร้อมกับกาบด้านข้างแบบนี้ แต่ที่เพิ่มเติมค่ะ ลูกค้าใส่สเกิร์ตด้านล่างครอบเข้าไปด้วยอีกหนึ่งชิ้นงานค่ะ ตัดด้วยเส้นไฮไลท์ที่เราเลือกมาคือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ นี่ฟาดตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังแบบนี้เลย แล้วก็เขียนคำว่า Vision ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะทุกคน นี่เป็นลายสวยๆแบบนี้ แต่ตรงนี้นี่เขาทำเป็นป้ายอะคริลิกอย่างสวยเลยนะ เขียนว่าเอลินแบบนี้เลยค่ะ และเบ้ามือคันนี้ค่ะพี่โอนะคะ เลือกเป็นงานสีโครเมียมค่ะ เข้ากันกับเบ้ามือเปิดมากๆเลยนะคะ กันรอยเล็บรอยนิ้วมือได้ดีมากๆค่ะ อนาคตเบื่อเราสามารถถอดเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ติดไปนี่สิ เวลาข่วนเยอะๆรถต้องไปเคลมทั้งคันแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านบนคันนี้ค่ะ คิ้วกันศาสตร์งานฉีดค่ะ ติดตั้งมาให้แบบนี้เป็นงานคุณภาพที่คัดมาให้อีกแล้ว รวมถึงฟิล์มค่ะ ฟิล์มมีหลากหลายยี่ห้อมาก แต่หนูก็เลือกคัดมาให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อรถในช่องของเรา นี่คือฟิล์มเซรามิกที่ให้ความมืดด้านนอกและสว่างด้านใน ป้องกันแสง ยู วี ได้ดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลย และด้านข้างคันนี้ค่ะ พี่โอค่ะ ใส่ความปลอดภัยเพิ่มเติมที่รถเดิมๆไม่ได้มีมาให้นั่นคือเจ้า Blind Spot ตัวช่วยเตือนขณะเปลี่ยนเลนนั่นเองนะคะ ดีมากๆเลยรับประกันให้ถึง สอง ปี ด้านบนคันนี้มาพร้อมกับราวหลังคาสีดำเงาสวยๆรองรับการติดตั้ง rack หลังคาได้ด้วยนะคะทำให้หลังคาของเราเนี่ยไม่เป็นรอยบุบแน่นอน เพราะว่าเขามีราวหลังคามาไว้ให้เรายึดจับเป็นที่เรียบร้อย ด้านท้ายคันนี้ค่ะ ชุดแต่งหล่อๆของ Vision นะคะ ก็จะเป็นงานดำด้านแบบนี้ค่ะ ตัดด้วยด้านล่างค่ะ ท่อเนี่ยจะเป็นท่อทรงเดียวเลยคือเป็นท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบทรงท่อกลมบ้าง ท่อเหลี่ยมบ้าง สามารถเลือกแบรนด์ที่ใกล้เคียงอย่าง Refine หรือ Sport Rider ก็ได้นะคะ ซึ่งน้องมิ้นก็ไม่ได้บังคับนะว่าเราชอบแบรนด์ไหนแล้วแต่ความชอบเลยมีให้เลือกได้ทุกแบรนด์ค่ะ เซ็นเซอร์ถอยติดตั้งมาเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยรถเดิมๆไม่ได้มีมา อันนี้ดีมากเลยนะ ไม่ได้แบบทำมาให้เพื่อความหล่อเฟี้ยวนะ แต่ช่วยในส่วนของระบบความปลอดภัยของคนขับขี่นะ คือภาพเนี่ยก็สำคัญและแล้วยังมีเสียงสัญญาณช่วยเตือนอีกบอกเลยว่าดีมากๆค่ะ และด้านท้ายคันนี้ค่ะพี่โอค่ะมีการอัปเกรดในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้า ข้อดีของการใส่ท้ายไฟฟ้าคือลูกค้าสามารถเปิดได้ทั้งฝั่งคนขับก็ทำได้ค่ะ หรือจะเปิดจากด้านท้ายเพียงแค่กดติ๊ดเดียวก็สามารถทำได้ แล้วก็การปิดก็เช่นกันรวมถึงกุญแจรีโมทนะ ทั้ง สาม แบบนี้สามารถสั่งเปิดปิดได้เหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าเป็นท้ายเดิมๆต้องเปิดปิดจากตรงท้ายเท่านั้น ไม่สามารถทำผ่านช่องทางอื่นได้นั่นเองค่ะ แล้วก็นี่นี่คือพรม วี ไอ พี สีสวยๆค่ะ เป็นงานสีพาสเทลนะคะ ตัดด้วยเส้นสีครีมแบบนี้บอกเลยว่าใส่เข้าไปในรถคันนี้นะทำให้ดูสวยดูหรูดู luxury มากๆ อารมณ์แบบเป็นสีดูดซับเลยนะ เป็นสีใหม่ค่ะลูกค้า ใครที่สนใจก็แคปไว้นะ นี่คือสีพาสเทลค่ะ เออ ตั้งชื่อสีมาไว้ให้แล้วนะ ตัดด้วยงานสีครีมค่ะ ปูให้ตั้งแต่ด้านหน้ายันถึงด้านหลังแบบนี้เลยทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นด้วย แล้วก็ให้ความสวยงามแบบนี้ด้วย และที่เห็นกระเช้าแบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ อันนี้ลูกค้านะนำใบโหระพานะคะ ใบถุงเงินถุงทองแล้วก็ถุงขวัญนะคะ มาขับเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ก่อนที่จะมารับรถจริงนะคะ ก็ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบหก นี้เอง แต่ว่าลูกค้าไม่สะดวกมารับแล้วจะให้น้องมิ้นไปส่งให้ที่บ้าน เราก็จะทำการขับไปส่งให้วันเสาร์นี้ค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ จะพบกับพรม วี ไอ พี สวยๆ ที่น้องมิ้นบอกนี่สีพาสเทลนะ พอใส่ไปกับไฟส่องเท้านะ ทุกคนดูสวยหรู luxury มากๆ หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนเฉดสีนี้ ดูผ่อนคลายสบายตาดูหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟส่องเท้านี้น้องมิ้นจะ test ให้ทุกคันนะคะ เราสามารถเปลี่ยนนะคะ สีได้ตามต้องการ รวมถึงสามารถสั่งเปิดปิดได้นะคะ โดยใช้รีโมทแบบนี้ แต่แนะนำว่าเอาเป็นแบบ auto ดีกว่า เปิดประตูไว้หนึ่งบานหรือไม่สนิท หรือปิดประตูไม่สนิทไฟจะขึ้นมาให้แบบนี้เลย แต่ถ้าเราปิดประตูหมดไฟจะดับให้ auto นั่นเองค่ะ และจอ Android สวยๆ แบบนี้ไม่ได้มาแค่ความสวยอย่างเดียวนะ สวยแต่รูปจูบไม่หอมแต่อันนี้ทั้งสวยแต่รูปและจูบหอมมากเพราะว่าลูกค้าสามารถที่จะดูหนังฟังเพลงนะคะ รวมถึงดูกล้องบันทึกย้อนหลังนะคะ ผ่านเจ้าจอ Android ตัวนี้ รวมถึงรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วก็ตรงพวงมาลัยนี้สามารถใช้งานเชื่อมต่อกับเจ้าจอ Android ตัวนี้ได้เลย และถ้าเกิดลูกค้าเดินทางกลางคืน ดึกดึกดื่นดื่นๆนะคะ ฟังเพลงไปแล้วรู้สึกแสบตา เราอยากปิดหน้าจอก็สามารถที่จะสั่งได้โดยการสั่งปิด แต่มีเสียงเพลงออกมาบอกเลยว่าเป็นจอ Android ที่ทันสมัย แล้วก็เป็นจอ Android ที่นำเทคโนโลยีมาก ๆ เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยๆของพี่โอคันนี้ หวังว่าจะถูกใจลูกค้าแต่ละบ้านที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าหนูอะคัดเกรดนะคะ ของแต่งมาให้ แล้วก็ได้ทดลองใช้งานจากรถจริงที่น้องมิ้นซื้อไปดูรีวิวย้อนหลังได้เลยว่าเซลล์ใช้เองเนี่ยใช้รถเดิมๆไหมนะคะ บอกเลยว่าแทบจะไม่เลยนะคะ ดังนั้นใครที่อยากได้ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมจากรถเดิมๆมาเนี่ย แอดไลน์มาเถอะค่ะ ซื้อจบครบทีเดียวไม่ต้องไปแต่งเองให้เสียเวลาให้เซลล์ตัวน้อยได้ดูแลค่ะ แล้วคุณก็สามารถนำรถเข้าศูนย์ได้ทุกที่เลย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด บอกเลยว่าน้องมิ้นท์เป็นสาวสุรินทร์นะ ดังนั้นบางทีเนี่ยรถเนี่ยครบกำหนดเช็คระยะนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์เราก็โทรเข้านัดหมายล่วงหน้า แล้วก็เอารถเข้าศูนย์ที่สุรินทร์ได้สบายๆเลยค่ะ วันนี้เซลล์ตัวน้อยหวังว่าลูกค้าจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็ได้รับความรู้นะคะ จากรถคันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ดูแลกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Oh, I got a taste of a good life. Oh, I never let it go. Oh, I, I can't gotta use all my nine lives. Oh, I'm gonna do it all. And oh.